ความหลงคือ สภาพที่ไม่รู้ตามความเป็นจริง ไม่รู้จักทุกข์ โดยความเป็นทุกข์ คือมีชีวิตขึ้นมา อันเป็นก้อนทุกข์เป็นกองทุกข์ ก็ไม่รู้จักความทุกข์ เห็นสังขารยังเป็นสุข สนุกเพลิดเพลิน ไม่เห็นเหตุไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์ เข้าใจว่าความทุกข์ มีเพราะ ไม่สมปรารถนา จึงพยายามทำสิ่งต่างๆให้สมปรารถนา ดิ้นรน แสวงหา ตอบสนองความต้องการ คิดว่านั่นคือความทุกข์หรือนั่นคือความดับทุกข์ให้ตนเอง นี่เรียกว่าไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ ไม่รู้ความดับทุกข์ ว่าความดับทุกข์จริงๆนั้นเป็นอย่างไร ปุถุชนทั่วไปก็จะเข้าใจความดับทุกข์ เพียงว่า ได้ สมความปรารถนา ได้ตอบสนองความต้องการ คิดว่านั่นแหละคือความสุขหรือความดับทุกข์ แต่ที่จริงไม่ใช่อย่างนั้น ความดับทุกข์ต้องดับที่เหตุ ความอยากเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ก็ต้องละความอยาก ความดับทุกข์คือความสิ้นไปจากความอยาก ฉะนั้น อวิชชาเนี่ยจะไม่รู้จัก ความดับทุกข์ ไม่รู้ถึง ข้อปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ ความทุกข์ก็ไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ก็ไม่รู้ความดับทุกข์ก็ไม่รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็ไม่รู้ นี่คืออวิชชา ไม่รู้ ธรรมที่เป็นอดีต ขันธ์อายตนะธาตุที่เป็นอดีตก็ไม่รู้ ที่เป็นอนาคตก็ไม่รู้ทั้งอดีตทั้งอนาคตไม่รู้ ไม่รู้ถึงธรรมที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยกันอยู่ สิ่งนี้เกิดสิ่งนี้นี้จึงเกิดสิ่งนี้ดับสิ่งนี้นี้จึงดับ มีอวิชชาก็เกิดสังขารเมื่อมีสังขารก็เกิดวิญญาณ เมื่อมีวิญญาณก็เกิดนามรูปเป็นต้น นะ หรือเราพูดง่ายๆ คือไม่รู้จักทุกข์ หรือว่าไม่รู้ความจริง ชีวิตนี้เกิดมาเป็นก้อนทุกข์ ก็ยังไม่รู้อีก มีความทุกข์ขึ้นมาแล้วก็ยังไม่รู้จักทุกข์ ดังนั้น เมื่อไม่รู้จักความจริงของชีวิต ว่าเป็นอย่างไร ก็หลงไหลเพลิดเพลินยึดมั่นถือมั่น เรียกว่ามี ตัณหาอุปาทานมีกิเลสเกิดขึ้น ตัณหา นะความยึดมั่นถือมั่น ก็คือเมื่อ ความตัณหาคือความทะยานอยาก เมื่อมีกำลังก็กลายเป็นอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น เรียกอีกแง่หนึ่งก็คือกิเลส กิเลสคือเครื่องเศร้าหมอง เป็นสิ่งไม่ดี เป็นอกุศลธรรม เมื่อเกิดขึ้นในจิตใจก็พาให้จิตใจเศร้าหมอง สิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมองก็เรียกว่ากิเลส กิเลสก็มีหลายหลายชนิดหลายๆอย่าง ความโลภความโกรธความหลง เป็นต้นเป็นกิเลส